สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้ก็จะมาเปิดราคากล้วยปีกาดบ้านหนองน้ำเข้มตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับกับแม่บุญร่วมเมื่อนี้แม่บุญร่วมสิมาฝากพี่น้องเฮาเท่าไหร่นะครับพี่น้องเดี๋ยวเขาไปสอบถามแม่บุญร่วมกันเลยครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะโอ้ยโดนหลายค่อยพ่อกัน
ครับ
เมื่อเนี่ยมาฝากสามโคมงามๆค่ะ
โคมแม่ลูกเนาะ
โคมแม่ลูก
บอกเบอร์โทรพี่น้องเฮาเนี่ยครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองสามเก้า
สองสามเก้า
หนึ่งหกสี่ห้า
หนึ่งหกสี่ห้า
จ้า
อ่ามาเริ่มโคมแม่ลูก
จ้า
อ่าเขาเปิดสามโคมเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
อ่าแม่นี่เพิ่นมีซื้อหรือเปล่าครับ
แม่สวยจ้า
แม่สวยครับพี่น้องโอ้ลำโตดี
จ้า
ยาว ครับ อ่าความ
ยาวทั้งแม่ทั้งลูก
ความสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
ความสูงร้อยสามสิบเก้าค่ะ
สูงร้อยสามสิบเก้า
จ้าลูกสูงร้อยยี่สิบสอง
อ่าเพิ่น ลูกเพิ่นสูงร้อยยี่สิบสองเนาะ
จ้า
ครับเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ลูกตัวแม่จ้า
ตัวแม่เนาะเดี๋ยวเบิ่ง อ่าแม่เพิ่นก่อน ก่อนสิเบิ่งแม่เพิ่นกับฟังราคาก่อนนะครับพี่น้อง
จ้าเอามายัง
อ่าราคาเท่าไหร่ครับโคมแม่ลูก
โคแม่ลูกนี่ ไอแม่เพิ่นยังบ่มานนะจันทับไว้แล้วแต่ยังบ่ผ่านรอบ
ครับ ครับ
เหลืออีกสองมือเขาจะผ่านรอบ
ครับ
ทับเจ้าอันปังแปดริ้วไว้
ครับ
ทับป๋าปังไว้เหลืออีกสองมือเขาจะผ่านรอบยังไม่ได้รับประกันท้อง
ครับ ทำ ครับ
แม่นี่สูงร้อยสามสิบเก้าลูกสูงร้อยยี่สิบสอง
ครับ
ลูกได้แปดเดือนที่เขาเก้าเดือน
ครับ
เปิดไว้เก้าสิบเจ็ดจ้ะ
เก้าสิบเจ็ดเก้าหมื่นเจ็ดพัน
จ้ะ เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทจ้ะ
ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้คือเก้าจ้า
ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
จ้ากล้วยหูหูจ้า
ครับ ห้วยหู้ครับ
อันแม่เพื่อนนี่เป็นสายเพชรอุดรจ้าหูฟอนล่ำ
ครับ
หักปั๊บรถ
สายเพชรอุดรเนาะ
จ้าปุ๊ตัวแม่เพื่อนนี่สายเพชรอุดรจ้า
ครับเป็นเจ้าเนื้อครับ อัตลักษณ์เพิ่นกับหูฟอนล่ำครับ
จ้า
อ่าเบิ่งครับเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่น
จ้า
ครับเบิ่งด้านหน้าครับ ครับกลมลงจังหวัดนะครับ
จ้าอากลมลงจังหน่อยลูก
เบิ่งโอ้ตาแต้มชัดเจน
งาม จ้ากล้วยหูหู
ตาแต้มชัดเจนมี
จ้า
ควันสองทาง ครับเออบักเผาครับเออบักเผาใหญ่อ่องข้อสองอ่อง
จ้า
ครับ เป็นอัตลักษณ์เพิ่นกับหูฟ้อนล่ำเนาะ
จ้าหูฟันล่ำหักปั๊บเลยจ้า
ครับ หูฟ้อนล่ำครับพี่น้องเอา
เห็นบ่เห็นหูมันบ่
เบิ่งกลมลงอีกครับนี่ครับ
เอาหู
นี่ครับหูงอหลอกงอกครับพี่น้อง
จ้าสายเพชรอุดรจ้าแม่เพิ่นจ้า
หูงอหลอกงอก ครับพี่น้อง
หูฟันล่ำล่ำหักคัก
หูฟ้อนล่ำครับ ลำโตสีดอกเหล้า
จ้า
ครับมีควันหาบเงินหาบทองสำหรับแม่นี่อ่าทองที่ใดครับ
ท้องที่สองค่ะ
ทองที่สองเนาะครับ
จ้า
เบิ่งแข้ง
กล้วยลูกแรกค่ะ ลูกสองในท้อง
ลูกที่สองในท้องครับ
จ้า
เบิ่งแข้งขาเล็บน้อยกอดดีมีกำไรหลังครับเอาหมุนจักบาทนะครับ หมุนเบิ่งท้ายพี่น้องเฮาเบิ่งครับเพื่อได้ เพื่อสนใจอยากเอาไปเลี้ยงกันครับพี่น้องเอา มาเบิ่งเอาน้ำแม่บุญร่วมครับมื้อนี้จัดมาแม่ลูกโคมแม่ลูกลูกตัวแม่
จ้า จ้า
ครับเบิ่งมีขวัญหาบเงินหาทอง ครับเบิ่ง ลำโตครับ เบิ่งท้ายเงาหางไงหางเป็นพั่ว ครับนมซีเต้าครบครับ
จ้า
เอาเบิ่งลูกเพิ่นครับเอา ลูกเพิ่นดึงลูกเพิ่นมา
ไหนอีหลามันเนี่ย
ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้แปดเดือนสิเข้าเก้าเดือนจ้ะ
ครับแปดเดือนเนาะ
อันผู้เฒ่าเพิ่นเราบ่ผสมแหม่เพิ่นว่าลูกมันเศร้านมก่อนค่อยผสมมันสั่น <laughs> หัวตาผสม
ครับลูกเพิ่น ครับลูกเพิ่นเป็นสายใดครับนี่
ลูกเพิ่นเป็นสายเก่าเจริญจ้ะ
ก้าวเจริญเนาะลูกสาวก้าวเจริญ
จ้ะ แต่เบิ่นบ่มีใบมีหลอดเด้อจ้ะ
บ่มีใบเนาะ
จ้ะ
ครับเบิ่งท้ายครับเอาหางไง หางดีครับนมซีเต้าแข้งขาดีครับ
จ้ะ
ลูกสาวก้าวเจริญเนาะเพิ่นว่าเนาะ
จ้า จ้า
ครับพี่น้องกับเบิ่งอัตลักษณ์เอาครับเบิ่ง
เพิ่นว่าลูกสาวเก่าเจริญแต่ใบหลอดเพิ่นเฮ็ดหาย
โอ้ลำโตดีลำโตงามครับเอาหมุนมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งด้านหน้าครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับเบิ่งด้านหน้าโอ้เอา
เบิ่งลำตัวมันเอาพี่น้องเอ้ย
ครับเบิ่ง
ก็เว้าตามที่ซื้อเพิ่นมานั่นละอืม
ด้านหน้า ครับ โอ้ลำโตดีแม่นี่แม่สาวน้อยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับเบิ่งมีขวัญสองทาง
หัวตะสวนเข้าได้สองสามมือ
ครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนเออบักเผาโอ้งามสวยเรียบน้อยกอดดี
งามสีดอกเรา
ครับ เอาครับพี่น้องเอามาเบิ่งน้ำแม่บุญร่วมครับเอาตัวต่อไปเลยครับ
อ่าไปมามาเบิ่งตัวจริงนาคอกได้จ้ะ
ครับ ครับมาชม แต่โคมที่สองครับโคมที่โคมที่สองแม่เพิ่นมีซื้อหรือเปล่าครับ
แม่ฮู้จ้ะ
แม่ฮู้
ฮู้ ฮู้
กล้วยฮู้เนาะ
จ้ะ
ครับ อ่า ครับ เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับ
อันนี้ก็สายเพชรอุดรคือกันจ้ะหูฟอนล่ำคือกันจ้ะ
สายเพชรร้อนเนาะเจ้าเนื้อครับพี่น้อง
จ้ะ เจ้าเนื้อค่ะ
ครับเจ้าเนื้อลำตัว
เจ้าเนื้อหูฟอนล่ำคือกัน
ใหญ่หนาลำตัวดีครับแม่นี่ครับความสูงเท่าไหร่ครับ
จ้ะ ตัวนี้สูงร้อยสามสิบแปดจ้ะ
สูงร้อยสามสิบแปดครับ
จ้ะลูกสูงร้อยยี่สิบสี่
สูงลูกสูงร้อยยี่สิบสี่ลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวแม่จ้ะ
โอ้ลูกเพิ่นคืองามแต่ละครับ
ลูกงามคัก
ลูกงามลูกสวยครับโอ้ผิวดีครับพี่น้องครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำแม่บุญร่วมโอ้งามงามครับ
จ้ะ จ้ะ แม่นี่
ครับ
แม่นี่สูงร้อยสามสิบแปด
ครับ
ลูกสูงร้อยยี่สิบสี่
ครับ
แม่ท้องแล้วหกเดือน
หกเดือนกับ
ท้องกับนายห่างท้อง
ครับนายห่างทอง
<laughs> หก จ้ะห่างท้องมีใบมีหลอดจ้า
มีใบ โอ้มีใบมีหลอดเนาะ
จ้าท้องแล้วหกเดือนรับประกันท้อง
ครับเพิ่นท้องที่ใดครับ
ท้องที่สี่ในท้องค่ะ
ท้องที่สี่เนาะโอ้ครับโอ้งามครับพี่น้องงามงามครับ
จ้า ตัวที่สี่ในท้องค่ะ
ครับตัวที่สี่ในท้องงามงามงาม
จ้า
ครับแม่นี่ใหญ่หนา
ไงนะลูกกะนะลื่นตื้น
ครับ อ่างครับลูกก็งามลูกสวยลำตัวดี
จ้า จ้า
ลูกเพิ่นก็เป็นสายใดครับ
อัน ลูกนี่อัน ฟันว่าเป็นสายเบิ่ม
ลูกสาวเบิ่มเนาะ
จะเป็นลูกของลูกเบิ่มเป็นหลานเบิ่ม
อ๋อลูก หลานเบิ่ม
เป็นหลานเพราะว่าตัวพ่อเพิ่นเนี่ยเป็นอันเพิ่นรับผสมน้ำบ้านเฮาน่ะเป็นลูกของเบิ่มตัวนี้เลยเป็นหลาน
ลูก หลาน ครับหลานเบิ่มพันล้านเนาะ
จ้า
ครับเบิ่งโอ้งามครับพี่น้องครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งเอาครับ
จ้า
อ่าเปิดเท่าไรครับโคมแม่ลูกนี่
แม่นี่เปิดไว้สิบสาม
เปิดไปสิบสามเนาะ
จ้า
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
จ้า
อ่าแม่เพิ่นท้องรับประกันท้องเนาะ
รับประกันท้องค่ะเศร้าแล้วเรียบร้อยมีวิดีโอให้พร้อมค่ะ
รับ ครับ มีใบมีเอกสาร
มีใบมีเอกสาร
ครับ โอ้งามครับพี่น้องเบิ่งเขา
แต่โตใหญ่เพิ่นเนี่ยบ่มีเพราะว่าเพิ่นผสมโตมา
เอา จับลูกเพิ่นก่อนครับ
เอามาจับเบิ่งแม่ก่อนก็ได้มา
มาเบิ่งแม่ก่อนก็ได้เนาะครับเบิ่งเอาเอาเบิ่งด้านหน้าก่อนอย่า
ไว้นั่นละบ่
ครับเบิ่งด้านหน้าก็โอ้ตาแต้มครับ
งามปานงาม
โอ้เขาเขานี่ ครับก้มหัวลงจากบาทนะครับ
กันมันสมัยตะกี้เนี่ยมันบ่ได้แล้วราคาเนี่ย
เขา ครับเขาคาราบาว
จ้าเขาคาราบาวเขาสวย
ครับงาม ครับเขาสวยโอ้ครับ
เขาเป็นตาย่านทางบ่เป็นตาย่านเพิ่นฮู้
ครับเขา ใหญ่ดีครับพี่น้องอ่ามีตาแต้ม
ไง ไงทั้งไงทั้งหนา
ครับใหญ่หนา ตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับ
จ้าขาไง
ครับ อืมครับใส่ถุงเท้าขาใหญ่โอ้ลำตัวใหญ่หนาครับแม่นี่สูงเท่าไหร่ก็ครับนี่
ร้อยสามสิบแปดจ้ะ
ร้อยสามสิบแปดครับพี่น้องโอ้หาบ่พออีกแล้วเอามาเบิ่งเอาน้ำแม่บุญร่วม ครับเบิ่งลำตัวอ่างแม่นี่อ่าท้องที่ใดครับ
ท้องที่สี่ค่ะ
ท้องที่สี่เนาะ
จ้ะ
ครับเบิ่งท้ายครับเอาหางใหญ่หางเป็นพวก ครับโอ้นมสีเต้าครับ นมสีเต้าครับนมสีเต้า เงาหางก็ใหญ่หลังโอ้ใหญ่หนา
หลังเปเรียบเสียบ
ครับแข้งขาดีครับเอาหมุนมาอีกครับหมุนท่ายางท่าเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีเดียกให้เพิ่นกัน
พี่น้องเฮา
อ่ะเดียกกัดเพิ่นมาพี่อ่ะ
ได้เบิ่ง ครับเพื่อพี่น้องเฮาสนใจโอ้เป็นแต่สนใจอยู่ครับ
อืม จ้ะ
อ่าลำตัวใหญ่หนาครับมื้อนี้แม่บุญร่วมจัดมาให้พี่น้องเฮา
จัดมาเต็มเต็มเลย
เต็มเต็ม ใหญ่ๆหนาๆเอาไปเลี้ยงครับ
กันว่าแม่นนานี่ก็บ่ได้ราคานี่จ้ะกล้วย
ครับ โอ้ใหญ่หนาครับพี่น้องเอา
ในหนากล้วยกับฮู้
ครับโอ้ยหูเนาะ
จ้ะจนว่าได้ตั้งชื่อว่าแม่ฮู้
ครับ โอ้สะอ่อนข้อเพิ่นข้อใหญ่หนาครับพี่น้อง ข้อหนาข้อใหญ่
ลูกตัวใดออกมานี่มิตรหนาลื่นตื้นได้ลูกก็ได้
ครับ ตะกี้บ่ได้เด้เนาะแสนกว่าบาท
ไว้จะโตแม่มันก็แสนกว่าแล้วเด้
ครับ
อันนี้ได้ฮอดลูก
ครับเอาตามราคามันเนาะ
จ้าตาม
ช่วงนี้ก็ราคารถ ครับ
ตามมันสภาพมันตามมันยุคสมัยมันละไป
ครับอืม
กันมันยุคสมัยได้กี่ตาแม่มันก็ได้แล้วได้แสนหานี่
ครับ เอาเบิ่งลูกเพิ่น
จ้า
ครับมาเบิ่งลูกเพิ่น ลูกสาว ลูก
อันนี้ลูกสาวนี่เป็นสายเบิ้ม
สายเบิ่มเนาะ
จ้าสายเบิ้มเป็นร้านของเบิ้ม
สายเบิ่ม หลานของเบิ่มครับเบิ่งโอ้ลำโตมี อ่าขวัญหาบเงินหาบทอง
จ้า
ครับท้ายโอ้ท้ายเงาหางไงหางเป็นพวก
จ้า
ครับเบิ่ง
นะ
อ่า
ห้วยหู้ทั้งแม่ทั้งลูกกินยานี่เก่งคัก
นม นมกับซีเต้าครับนมซีเต้า ครับเบิ่งนมซีเต้าครับ หางก็เป็นพวกเงาหางไง ถ่ายไงครับโอ้ลูกสาวเพิ่นงามงาม
ปุ่นเบิ่งกกหางปุ่นเปรียบเสียบใหญ่กว่ามือข่อย
ครับ ครับ ครับเงาหางไงแข้งขาก็ไงครับ
เออ
เบิ่งมีควันหาบเงินหาทอง ครับพี่น้องเอาลำโตครับเอาเห็นแล้วก็ซื้อสองได้สามเนาะ
ฮะ ซื้อสองได้สามแน่นอนค่ะรับประกันท้อง
ครับ รับประกันท้องซื้อสองได้สามลูกครับ
จ้ารับประกันตำหนิพร้อม
โอ้ ลูกงามลูกใหญ่
จ้าหูทั้งเมียทั้งลูก
ลูกใหญ่ แข้งขาครับแข้งขาด้านหน้าก็ เขาก็สวยหัวหมอท้อง
จ้า
ตาแต้มแจ่มจ้ำโค้องถุงน่องขาวชัดเจน
จ้า จ้า
ครับโอ้จัดมาได้ดีครับเมื่อนี้ไม่พี่น้องเฮา
ลูกเพิ่นนี่ได้ปีหนึ่งพอดี
ครับต่อรองได้อยู่เนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้ครับเอาบอกเบอร์โทรพี่น้องเฮาอีกนะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองสามเก้า
สองสามเก้า
หนึ่งหกสี่ห้า
หนึ่งหกสี่ห้าครับ
จ้า
ครับจัดไปเมื่อนี้ครับพี่น้อง
ปุ่นไปเบิ้งบักน้อยๆมันจะจูงไปเขาคอกวันนี้หูปานย่างกล้วยนั่น
ครับ ครับจัดมาครับพี่น้องจัดไปครับเอามาเบิ่งเอาครับโทรเขามา
จ้า
ถ้าสนใจครับมาเบิ่งตัวจริงกับอยู่บ้าน
หนองน้ำเค็มตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะส่วนเบิ้งกล้วยหูหู
น้องนำ ครับ ครับ ครับตัวต่อไปเลยครับ
ซ้ำใด ไปมา
ครับมาชมโคมที่สามครับ
จ้า
โคมที่สามแม่นี่มิซื้อหรือเปล่าครับ
นี่ละจ้า
แม่
แม่เง่าจ้า
แม่เง่าเนาะ
จ้าเง่าอาดลาด
เง่าปานรถไฟครับหลังปีเลดเปียด
จ้า
ครับหลังไง
จ้าแต่ความสูงบ่บันไดแต่ความเง่าเดี๋ยวโอ้ย
ครับ ครับความสูงกับอยู่ที่เท่าใดครับ
ร้อยสามสิบสองค่ะ
ร้อยสามสิบสองครับแต่ว่าทรงลูกสวยเนาะ
จ้า ทรงลูกสวยความเง่าความอ่าง
ทรง ครับความเงาความอ่าง
จ้า
เป็นสายใดครับนี่
อันนี้เนี่ยมันกล้วยบ้านเฮานี่ล่ะบ้านบ้านเฮานี่ล่ะ
กล้วยเพื่อนบ้านเนาะตัวนี้เนาะ
จ้า
ครับอัตลักษณ์เพิ่นโอ้ทรงลูกงามครับ อ่าโคมแม่ลูกนี่เขาเปิดเท่าใดครับครับอยาก
โคมนี่เปิดไว้ แปดหมื่นเก้าพันบาทต่อรองนี่คือเก่าจ้า
ครับแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
จ้า
ก็ต่อรองเขามาครับพี่น้องซื้อสองซื้อได้สามเนาะ
จ้า จ้าซื้อสองได้สามทุกทุกโคมค่ะแต่ว่าโคมแรกเนี่ยยังไม่ได้ตรวจท้องค่ะยังไม่ได้รับประกันท้อง
ครับ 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 สอง
แต่ว่าสองโคมสุดท้ายนี่รับประกันท้องเพราะว่าตรวจแล้วเรียบร้อย
ครับสองคมรับประกันท้อง
จ้า
ครับรับประกันท้องนี่ครับซื้อสองกับซื้อได้สาม
จ้า จ้าตัวนี้
ครับ
ท้องท้องค่ำได้สามเดือน
ครับมีใบมีเอกสาร
มีใบมีเอกสารค่ะแต่ว่าตัวนี้เพิ่นผสมตัวมาบ่มีตัวใหญ่เพิ่นน่ะ
แต่ ครับ ครับ
อันนี้ลูกตัวที่สามในท้องค่ะ
ครับอ่าเขาบ่ได้เอาใบมาเนาะ
จ้า
ครับมีใบมีเอกสาร ครับมาเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งด้านหน้านะครับ ด้านหน้ามีตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวอ่ากระบอกเผาใหญ่แข้งขาดีครับมีกำไลหลังสำหรับแม่นี่ แม่อ้วนนะครับแม่ใหญ่
จ้า
หนาหนังหนา
แม่อ้วนแม่เง่าทั้งอ้วนทั้งเง่า
ครับเบิ่ง เอาก้มหัวลงจังบาทนะครับ
อ่ะก้มหัวลงจังหน่อยเดี๋ยวลูก
เบิ่งหัวหมอทอง อ่านะครับพี่น้องมี ควันสองทางเขา อ่าสวยนะครับลำตัวใหญ่หนาครับ เอาหมุนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
อ่ะนี่ละมายังมา
ครับเบิ่งลำโตโอ้ยาว ครับใหญ่หนา
เงาป่ารถไฟพุ่นละทั้งยาวทั้งอ้วน
ปานรถไฟเบิ่งท้ายเดี๋ยวหยุดหยุดเลยครับ
อืม
อ่าเบิ่งท้ายนะครับเงาหางใหญ่หางเป็นพัวนมซีเต้าครับแข้งขาดี ครับอ่าท้องที่ใดครับแม่นี่
ท้องที่สามค่ะ
ท้องที่สามเนาะเพิ่นมี
จ้ารับประกันท้อง
เพิ่นมีลูกตัวแม่ตัวหนึ่งแม่นบ่ครับ
จ้าแม่ลูกลูกสาวตัวนึงซ้ำแม่แล้วลูกสาวก็ได้
ลูกสาวตัวหนึ่งเนาะ
จ้า
ครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งลูกสาวเพิ่น เบิ่งลำตัวแม่เพิ่นครับแข้งขาดีใหญ่หนาครับหาหมุน อ่ารอบให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชม เพื่อตัดสินใจอย่าเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอก ครับเบิ่งโอ้ใหญ่หนาครับแม่เพิ่นครับเห็นแล้วก็ติดต่อแม่บุญร่วมเขามา ครับเอาครับพี่น้องครับลำตัวยาวอ่างสำหรับแม่นี่ครับมาเบิ่งลูกเพิ่น อ่า ครับเบิ่งจับลูกเพิ่น ครับเอา ครับลูกเพิ่นนะครับลูกสาวเนาะอ่าเพิ่นเป็นสายใดครับลูกสาวเพิ่น
<laughs> จ้า สายเบิ่มค่ะ
สายเบิ่มเนาะ
จ้าเพิ่นเป็นหลานของเบิ่มค่ะ
ลูก หลานเบิ่มนะครับ
จ้า
อ่าเบิ่งลำโตนะครับ อ่าลำโตใหญ่หนาอายุได้จักปีแล้วครับนี่
ได้ปีหนึ่งพอดีจ้ะ
ได้ปีหนึ่งเนาะครับลำโตยาวดีครับอ่าลูกสาวลูกที่
จ้า ลูกที่สองค่ะ
ลูกที่สองนะครับเบิ่งข้อครับพี่น้องโอ้ข้อใหญ่ข้อหนา เบิ่งด้านหน้ากะมีตาแต้มตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนหัวหมอท้องเขาสวย ครับเบิ่งเออบอกเผาใหญ่ครับ ครับเบิ่งลำโตนะครับ เบิ่งลำโตเพิ่นเบิ่งท้ายเอาหมุนจังหวัดนะครับ
เอาไว้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมุนให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมครับเบิ่ง
เห็นแม่ไปอยากไปจะได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าแม่ไปมันอยากไปนะแม่มันเอออันเดี๋ยวเดี๋ยว
ท้ายครับ ครับเบิ่งท้าย เบิ่งท้ายเบิ่งเงาหางครับ อ่าครับเบิ่ง ครับนม ครับนม อ่านมซีเต้านะครับ พี่น้องเอาเห็นแล้วมาเบิ่งน้ำแม่บุญร่วมเอาบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองสามเก้า
สองสามเก้า
หนึ่งหกสี่ห้า
หนึ่งหกสี่ห้าครับพี่น้องครับ
จ้า กล้วยแม่นี่รับประกันท้องค่ะท้องสามเดือนกับทองคำลูกสาวนี่ย่างน้ำก้นนี่เป็นร้านของเบิ้มค่ะ
ครับ แม่ แม่เพิ่นเนาะ
พ่อเพิ่น พ่อเพิ่นเป็นลูกของเบิ้มของเบิ้มพันล้านจ้า
ครับแม่เพิ่นเนาะท้องเนาะ
จ้าแม่เพิ่นท้องค่ะตัวนี้ยังบ่ท้องค่ะตัวนี้แต่ได้ปีเดียวค่ะลูกสาวเพิ่น
ครับตัวนี้ ครับเป็นลูกสาวเพิ่นนะครับ
จ้า
เห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาน้ำแม่บุญร่วม
จ้ารับประกันท้องรับประกันตำหนิจ้า
ครับ รับประกันท้องรับประกันตำหนิครับ
จ้า
โอ้ยาวงามครับพี่น้อง
งามค่ะกล้วยแม่นี่เป็นตาไปเลี้ยงเป็นตาพัฒนาเพิ่นให้ลูกงาม
ครับ ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาทิตย์น้ำในเด้อครับสุดท้ายนี่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ